กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกันเช่นเคยเนาะแลนสล็อต Channel ครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกม Cocktail Night ครับเพื่อนครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงนะฮะในกลุ่มโกไทม์ของเราครับเพื่อนครับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดครับเพื่อนครับรอบนี้ผมมาเล่นในรอบโกไทม์ครับเพื่อนครับมีเกม Cocktail Night เข้ามาในรอบนี้ด้วยเนาะมี3ค่ายฮะกับการแจ้งโกไทม์เนาะ PG Joker Pragmatic ค่ายละ4เกมครับเพื่อนครับสามารถไปเลือกเล่นตามในรอบโกไทม์ได้ครับเพื่อนครับหรือมาดูจากสมาชิกในกลุ่มก็ได้เนาะในรอบนี้ผมมาเล่นเกม Cocktail Night เพราะว่าไปเห็นมีคุณเมย์ก็ไปได้เกม Cocktail Night ก่อนหน้านี้มาอยู่ครับเพื่อนครับเดี๋ยวขอมาทดลองดูครับเพื่อนนะยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปกันเลยฮะกับเกม Cocktail Night ครับเพื่อนครับไปฮะ โอเคมาครับเพื่อนครับเรามาเริ่มต้นที่ bet บาทเหมือนเคยครับเพื่อนครับมีทุนมาที่336บาทครับเพื่อนครับมาลองดูหน้ารายสัก10หมุนครับเพื่อนครับว่ามันจะคำนวณดี combo ดีหรือเปล่าครับเพื่อนครับโอ้โห มาเพื่อนโอ้โห แม่ เรียกว่าไม่คำนวณเลยครับเพื่อนครับโอ้โหดูดิถ้าไม่คำนวณอย่างนี้เดี๋ยวผมขอย้ำอีกสักรอบเนาะถือว่าเป็นการปั่นหน้ารายทิ้งครับเพื่อนครับเผื่อมันจะโอเคนะลองดูครับเพื่อนครับโอ้โหทำไมมันไม่คำนวณเลยครับเพื่อนครับ จริงๆแบบนี้นะตามที่ผมเคยบอกไปครับเพื่อนครับเราสามารถหนีได้เลยเนาะ เราก็ถ้าไปฝืนต่อก็มีโอกาสเสียมากกว่าเพื่อนครับแต่ผมขอมาลองดูสักหน่อยนะเผื่อว่าแบบเป็นการปั่นหน้าลายทิ้งแล้วมันจะดีขึ้นครับเพื่อนครับเดี๋ยวจาก bet บาทเดี๋ยวผมขอเพิ่มเลยครับเพื่อนครับมา โอ้โหดูดิแข็งโป๊กเลยครับเพื่อนครับทำไมมันแข็งอย่างเงี้ยคำนวณมาบ้างเพื่อน เริ่มคำนวณบ้างแล้วครับเพื่อนครับ ถือว่าเป็นการปั่นหน้าลายเนาะอย่างที่ผมบอกเสมอครับเพื่อนครับอย่าให้มันเข้าฟรีมาใน bet บาทอย่างเดียวครับเพื่อนครับต้องภาวนา ถ้ามันเข้าฟรีมาใน bet บาทคือความซวยบังเกิดครับเพื่อนครับมาเพิ่มเลยฮะ bet 5แล้วกันเนาะมา10หมุนครับเพื่อนครับจัดไป อึสโอ้โหโอ้โหทำไมมันแข็งอย่างนี้เนี่ยโอ้โหทำไม bet นอกไม่ลายนอกไม่คำนวณเลยครับเพื่อนครับ ไม่ขอซื้อเลยนะมาลองดูครับเอาไม่พอครับเพื่อนครับ มาต้องลด bet นิดนึงฮะ225บาทครับเพื่อนครับมาลองดูฮะซื้อที่ bet 3ครับเพื่อนครับเผื่อด้านในด้านนอกมันไม่คำนวณเนาะด้านในอาจจะคำนวณให้เราบ้างครับเพื่อนครับ หมับเข้าไปเพื่อน สวย ยาวๆหน่อยโอ้โห10ช่อง3ไม่ลงมาครับเพื่อนครับ17บาทฮะยังเหลือ10หมุน11หมุนครับเพื่อนครับโอ้ยดอกนี้สวยครับเพื่อนครับ หมับเข้าไปโอ้โหโอ้โห เชโด 1,160 บาทครับเพื่อนครับได้มา1,177 บาทแล้วฮะ ด้านนอกไม่คำนวณด้านในคำนวณมาแบบนี้ก็โอเคครับเพื่อนครับแจ๋วแหววครับเพื่อนครับ มาเพื่อนโอ้โหวายลึกไปหน่อยครับเพื่อนครับอีก7หมุนครับเพื่อนครับ1,179 บาทแล้วฮะ ยังไงเพื่อนอย่าเพิ่งว่าวอย่าเพิ่งว่าวโอ้โหแม่งได้ดอกเดียวเหรออย่าบอกว่าได้ดอกเดียวนะ หมับเพื่อนสวยงามมีไว้โอ้โหสวิงไม่ถึงครับเพื่อนครับแม่มีวายขนาดนั้นไม่มีตัวกินอีกปะโถเอ้ย โอ้โหสุดท้ายครับเพื่อนครับท้ายสุด โอ้โห ได้มาแค่ดอกเดียวครับเพื่อนครับแต่แม่งแบบ 1,181 บาทก็ถือว่าเยอะครับเพื่อนครับมาขอลอง bet 20นะซื้อเท่าไหร่เนี่ย bet 20ลองดูครับเพื่อนครับโอ้โหไม่พอว่ะอ่ะต้องกลับมา bet 10ครับเพื่อนครับ bet 10น่าจะ750 บาทฮะ มาโอ้โหดูดิโคตรแข็งเลยครับเพื่อนครับ ลายด้านนอกไม่คำนวณสักบาทเลยครับเพื่อนครับโอ้โหดูดิ มาต้องลองซื้อครับเพื่อนครับเหมือนเดิมฮะเหมือน bet 3เมื่อสักครู่เนาะ ลายข้างนอกไม่คำนวณข้างในคำนวณดีก็โอเคโอ้โห ขาดไอ้มะนาวเนี่ย ให้ด้านในแบบคำนวณดีก็โอเคครับเพื่อนครับสวยเพื่อนหมับเข้าไปโอ้โหเบาไปหน่อยเพื่อน Y A โอ้โห A ไม่ถึงอีกช่องหนึ่งปะโถ เอ้ย151 บาทอยู่ครับเพื่อนครับ5หมุนสุดท้ายฮะ เอ้ยยังไงซิอย่าบอกว่าขาดทุนนะโอ้ โห ทำไมมันแข็งอะไรอย่างนี้วะเนี่ยโอ้โห นี่ในรอบโกถามด้วยเด้อ K ช่อง3แข็งอะไรเบอร์นี้วะโอ้โหแม่งจบโคตรโคตรเฮียเลยครับเพื่อนครับอาเฮียมากๆครับเพื่อนครับ162 บาทกูซื้อที่750 บาทครับเพื่อนครับมาแบบนี้กูขอลอง bet สูงดูบ้างครับเพื่อนครับเผื่อ bet ต่ำๆคนเล่นเยอะเนาะอ่ะมาลอง bet สูงดูครับเพื่อนครับโอ้โหจบไหมครับเจ๊งไหมอ้าวเข้าฟรีครับเพื่อนครับ มันต้องอย่างนี้ครับเพื่อนครับมา น่าจะแบบว่าอะไรแบบ bet ต่ำไม่คำนวณ bet สูงคนไม่ค่อยเล่นอาจจะเข้ามาโอ้ย scatter 3ตัวครับเพื่อนครับขออีก1ตัวเพื่อนขออีก1ตัวเอ้ยโอ้โห1ตัวครับเพื่อนครับจะได้เข้าฟรีในฟรีครับเพื่อนครับอย่าเลยอย่าเลยเพื่อนโอ้โหเลยไปอีกสุดท้ายครับเพื่อนครับยังไงอย่าเพิ่งเลยโอ้โหขออีก1ตัวเพื่อน โอ้โหแม่งไม่ยอมเข้ามาให้อีกปะโถยัง0 บาทอยู่ครับเพื่อนครับน่าจะเจ๊งฮะดูทรงแล้วแบบนี้โอ้โหเข้าฟรีมาใน bet 20คำนวณมาหน่อยเพื่อน 10 J หมับไปเพื่อนสวย Y โอ้ยได้ J ครับเพื่อนครับดอกนี้หมับไปเพื่อนขอยาวๆสวยโอ้โหแม่งเบาอะเบาไปหน่อยครับเพื่อนครับ Q เพื่อนโอ้โห J ก็ Q โอ้โหแม่งไม่ลงมาให้ครับเพื่อนครับได้มา180 บาทอีกครับเพื่อนครับอ่ะมีให้ลุ้นอีกแล้วครับกูไม่ลุ้นแล้วครับเพื่อนครับโอกาสเข้าน่าจะไม่ได้เอาเข้ามาแล้วครับเพื่อนครับฟรีในฟรีครับเพื่อนครับ โอ้โห4ตัวมาฮะ5ตัวครับเพื่อนครับโอ้โห12หมุนครับเพื่อนครับ มันต้องอย่างนี้ฮะด้านนอกไม่คำนวณขอให้ด้านในก็คำนวณก็โอเคครับเพื่อนครับมาเพื่อนสวยไปยาวๆโอ้โห แม่ง combo ไม่สวยว่ะ มาเพื่อนต่อเนื่องมาโอ้โห แม่202 บาทอีกครับเพื่อนครับ ทำไมแข็งอะไรเบอร์นี้วะเนี่ย นี่ขนาดเข้าฟรี bet 20นะครับเพื่อนครับ สวยเพื่อนมาขอ A ขอ Q ช่องหนึ่งเพื่อน หมับเข้าไปสวยงามตามสั่งครับเพื่อนครับมี Y หมับโอ้ยเบาอ่ะ Q เพื่อนโอ้โห K Q ก็ไม่ลงมาครับเพื่อนครับ492 บาทอยู่อีกฮะยังเหลือ10หมุนครับเพื่อนครับนี่เราได้ฟรีมา12หมุนนะ แม่งแบบถือว่าน้อยมากฮะ ถ้า bet 20อย่างที่ผมเคยบอกฮะอย่างน้อยต้องแตก 1,500 บาทครับเพื่อนครับถ้าแตกน้อยกว่านั้นเรียกว่าไม่แตกนะถ้าได้มาน้อยกว่านั้นเนาะมาเพื่อน K หมับเข้าไปเพื่อสวยดอกนี้ฮะ Y ลงมาเพื่อนโอ้โหไม่มีตัวกินอีกว่ะ โอ้918 บาทครับเพื่อนครับ4หมุนสุดท้ายฮะ จบที่เท่าไหร่เอ่ย แม่งว่าวยาวๆเลยครับเพื่อนครับโอ้โหขนาดเข้าฟรีมายังว่าวยาวโอ้โห หนักครับเพื่อนครับ918 บาทเข้าฟรีมาใน bet 20ฮะแม่แบบนี้เราต้องเลิกครับเพื่อนครับพอเอากดไม่ติดอีกโอ้โหพอกูจะหยุดมึงไม่หยุดอีกอ่ะโอเคครับเพื่อนครับผมไม่เล่นต่อเนาะถือว่าแบบหน้าลายด้านนอกโคตรแข็งเลยครับเพื่อนครับเข้าฟรีสปินมาก็แบบโอ้โหเข้าฟรีมาใน bet 20ได้มา900กว่าบาทก็ถือว่าน้อยมากครับเพื่อนครับแต่อย่างน้อยอ่ะเราก็ยังได้กำไรครับเพื่อนครับถือว่าเรามาเล่นในรอบโกไทม์นะก็เราพาทุนมาที่300 บาทนะได้มา 1,349 ก็เดี๋ยวว่าประมาณ 1,000 บาทครับเพื่อนครับกำไรมาเนาะอ่ะโอเคประมาณนะครับเพื่อนครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มโกไทม์เนาะไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับเพื่อนครับแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปละฮะบายฮะ